สิพามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้ามื้อนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อากาศหนาว ใส่เดือนสี่ตามพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะพี่น้อง ก็สิสิ้นเดือนกุมภา มีนาเมษาก็สิเป็นหน้าร้อน แต่ว่า แต่ว่าหน้าหนาวเดือนนี้รู้สึกว่า รู้สึกว่าสิหนาวโดน ลากยาวมาตั้งแต่ ลากยาวมาเป็นอาทิตย์แล้ว มีร้อนแหน่ช่วงหนึ่ง ต้นต้นเดือนกุมภา จากนั้นก็มีลม จากนั้นก็มีลมหนาวสลับกับอากาศร้อน แต่ว่ามื้อสองมื้อก็อากาศหนาวลมแรง ก็รักษาสุขภาพกันพี่น้อง